เย่ตอนนี้มาถึงเกาะช้างแล้วนะครับ เราจะไปที่หาดหวายแฉกไปกางเต็นท์แต่ก่อนมาถึงเราต้องซื้อตั๋วขึ้นเรือก่อนครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับว่าบรรยากาศยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมกันนะครับ เอาแล้วนะครับ ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ มีฝรั่งด้วย วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันที่
10
10 เดือน
ธันวาคม
ธันวา2565นะครับผม ก็วันนี้วันหยุดแต่ก็คนเงียบๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะ
ไม่เยอะมากธรรมดา
ไม่เยอะมากครับครับผม ครับขอบคุณครับ ไปแล้วเราจะขึ้นเรือกันแล้ว
660เหรอ
ไม่รู้อะเท่าไหร่เขาทอนมาเท่าไหร่ เราก็จะเรียงแถวเพื่อรอเรือนะครับ
อะไร460ใช่ไหม
ใช่ อันนี้รอขึ้นเรือนะครับ รอขึ้นเรือนะครับ เดี๋ยว รอนะครับ รอเรือมานะครับผม โอเค อันนี้ระหว่างที่เรารอนะครับ เราก็เดินมาที่มากันสองคนนะครับ มากับน้องสองคน ว่าไง เราจะมากางเต็นท์ที่ไหนนะ เกาะล้านนะครับ เกาะช้าง เกาะช้าง นี่เรามาสองคันนะครับ เดี๋ยวพี่คนหนึ่งเขาตามมาอยู่ ตอนนี้เราก็รอเรือขึ้นรถอยู่ รอดูนะครับ
ยูทูบเบอร์ว่ะ
ไม่ธรรมดาครับ โอ้โห ระหว่างที่เรา รถมารอเรือกันนะครับ เราก็รอ จอดรอเรือกันอยู่ เรา พาเดินบรรยากาศดูบรรยากาศรอบๆก่อนดีกว่า ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวปะปายนะครับ บรรยากาศดีครับ ร้อนหน่อย แต่ก็ ดูเงียบๆน่าเที่ยวนะครับผม นะครับ ได้เวลาเดินทางของเราแล้ว ขึ้นเรือ อ้าว อันไหนวะนุ อ๋อ นี่เหรอ อ้าวแล้วนู้นนะอ๋อคนละแถว
ทางนู้นคนละลำ
อ๋อ ของผมลำนี้นะครับ ลำนี้ ตอนแรกเข้าใจผิดคิดว่า เราไปฝั่งนู้น แต่เรามาลำนี้นะครับ ขึ้นเรือแล้วครับผม ก็ดูน่าตื่นเต้นดีนะครับ เรือบรรจุรถได้กี่คันไม่รู้ แต่ก็ดูแล้วน่าจะเยอะมาก 50 คันได้เนอะได้นะ
น่าจะได้
ได้นะครับ ไม่50ก็100ครับผมดูแล้ว เอาละครับ ขึ้นเรือมาแล้ว ดูน่าตื่นเต้นนะครับ ผมก็เพิ่งขึ้นเรือใหญ่ครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่คิดว่ามันจะดูแบบอลังอลังดี อ๋อเขาก็เรียงเขาจะเรียงกันเป็นฝั่งเป็นฝั่งเลยนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ จอดรถแล้ว จอดรถแล้วครับผม เราจะเดินลงไปดูข้างล่างกัน โอ้คนเยอะอยู่ครับ ดูนะครับเราจอดอยู่กลางนะจอดอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราไปดูหัวเรือกันหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง อ๋อ พื้นที่กว้างอยู่ครับผม บรรยากาศดีนะครับ ดูแล้วบรรยากาศดีในเรือนะ ผมไม่รู้หมุนเร็วไปหรือเปล่านะก็แค่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นแบบบรรยากาศที่แบบ ให้เต็มๆอะไรพวกนี้ว่ามันเป็นยังไงอะไรพวกนี้ ก่อนเดินทางจะได้ศึกษาข้อมูลกัน เผื่อใครยังไม่เคยมานะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาหลังจากจอดรถแล้วเราไปอยู่บนชั้น2กันดีกว่าครับไปดูว่า ชั้น2มีอะไร นี่ครับคนเยอะอยู่นะครับ อ๋อชั้น2ก็เป็นที่พักครับผม เป็นที่พักบรรยากาศดี อ๋อเป็นที่ให้นั่งนะครับ เป็นที่นั่งรอเรือไปถึงเกาะฝั่งโน้นนี่เอง นก ไว้ คึกคักหน่อย ระหว่างเรารอนะครับเรือเราก็ยังไม่ออกเลย ฝั่งนู้นไปก่อนแล้วครับผม ฝั่งนู้นไปก่อน ที่นี่เรือเขาจะเป็นรอบๆนะครับก็ต้องดูว่าเขา มีกี่รอบแต่ผมไม่แน่ใจมันน่าจะมีถึง6 โมงอะนะ เที่ยวสุดท้ายน่าจะเป็นเที่ยว6 โมงอะครับผม6 โมงเย็นนะครับ นี่ครับผมรถเรือออกไปแล้วเราก็กำลังจะออกตามนะครับ ได้เวลาเรือออกแล้วครับ เอ๊ะตอนนี้เรือออกแล้ว ครับ เรือออกแล้วครับเรากำลังเดินทางนะครับ กำลังออกจากฝั่งแล้วเพื่อข้ามไปยังเกาะช้าง เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็กำลังไปแล้วนะครับ บรรยากาศก็สวยนะครับดูบรรยากาศ ฟ้าใสน้ำทะเลสวย ลูกหมูน่ารัก เรากำลังเดินทางไปเกาะช้างนะครับผม ตอนนี้ก็2 ลำนะครับคันลำข้างหน้าเราออกก่อนหน่อยหนึ่งแล้วตามด้วยลำเราแต่ผมว่าบรรยากาศเขาดีมากเลยนะครับ น้ำใส ท้องฟ้าสวยครับบรรยากาศดีนะวันนี้ ผมว่าบรรยากาศดีนะครับวันนี้เราข้ามเรือมาจะได้ครึ่งทางละ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับผม ใกล้ถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็เรือก็วิ่งอยู่นะครับเรือวิ่งอยู่ แต่ว่าเราเดินมาอยู่บนเรือ เพื่อถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูว่า มันใกล้ถึงแล้วแล้วก็บรรยากาศดี ครับ เราจะได้ขึ้นเกาะแล้วนะครับเกาะช้าง บรรยากาศดีครับ น้ำใสนะครับ ฟ้าโล่งเลย สวยครับผม เรือจะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ มาถึงแล้วครับผมเหยียบพื้นที่เกาะแล้ว เกาะช้างมีอะไรดี เดี๋ยวไปดูกัน เราจะไปกางเต็นท์ที่ไหนนะขออีกทีนึงหาดเลยนะ
หาดหวายแฉก
หาดหวายแฉก เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะไปหาดหวายแฉก ถ้าเราเลี้ยวขวา มันจะเป็นพวกโรงแรม พวกเขาดำน้ำดูปะการังครับ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายไป ไปครับลุยกันต่อนะครับ เรามากัน2คัน เมื่อกี้จอดรอน้องเขาเพราะว่าเรือเขามา ช้ากว่าเราเรามาก่อนก็เลยมานัดจอดรอกันข้างหน้า แต่ว่าขึ้นเรือ เหมือนแยกกันขึ้นคนละลำนะ
คนละลำ
คนละลำสองลำอย่างงี้ป่ะ
วันนั้นเหมือนนม
ไหน อะไรอ่ะ
ต้นไม้เหมือนนม
เฮ้ย เจนุกบอกต้นไม้เหมือนนมสาวนะครับ แต่
ขาวอ่ะ
ผมก็ว่าเหมือนอยู่นะครับ แต่ว่า ใสๆหน่อยนะครับ บรรยากาศดี ท้องฟ้าใสมากครับวันนี้ ใส ใสอะไรคำอะไรวะ
ใส่หัวไปไกลๆ
เฮ้ย มุกนี้ไม่ได้นะครับ ใส่หัวไปไกลๆไม่ได้ มุกนี้ อันตราย บรรยากาศดีเนาะ เดี๋ยวก็รู้ว่าคืนนี้ จะนอนเหงื่อแตกหรือเปล่า <laughs> สวยงามครับผม อันนี้ให้ดูทางบนเกาะช้างนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆ เปื่อยๆ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าหาดหวายแฉกแล้ว ก็จะมีเบอร์นะครับ มีเบอร์ติดต่อเจ้าหน้าที่
เขาต้องพาเราเข้าไปเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะมีคนมาเปิดประตูนะครับ เนี่ยเบอร์ติดอยู่ที่เสานะครับ ตอนนี้เรามากัน นะครับผม
ดึง
เจ้าหน้าที่เขามาเพื่อมาติดต่อ ไปแล้วครับผม เข้าไปแล้ว ขอบคุณครับพี่ ดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไง แต่ออฟโรดก็เหมาะอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ 4x4 ก็ไม่ค่อยแนะนำเอ้ยถ้าไม่ใช่เข้าได้ป่ะหนู
ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้นะ
ไม่ค่อยแนะนำ
ค่อยแนะนำแต่ว่าแนะนำปิดกระจก เพราะว่าขี้ฝุ่นทั้งนั้นแหละ มันก็จะดูแบบป่าๆหน่อยเนาะ อากาศก็ ครึ้มๆเข้ามาข้างใน ครึ้มไหมนุก
ครึ่ง
โอ้โหคันหน้าเล่น ฝุ่นตลบตกตรวน ใช้เวลากี่นาทีวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดว่ามาจาก ท่าเรือก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ตีว่าครึ่งชั่วโมง
ใส่เกียร์โค้ง
มีลุยหน่อยนะครับที่นี่ก็ดึงดังดึงดัง ดึงดังดึงดัง เราก็ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ เสียงภาคมันตื่นเต้นหน่อยใช่ไหม <laughs> ทรหดหน่อยนะครับคนถ่ายก็ทรหด คนขับก็ทรหด โทรศัพท์พังหมด โอ้ ไส้จะเคลื่อน เจมมาหลัง น่าจะเดินรถทางเดียวนะ ขาลงสวนกันทำไงวะเนี่ย
น่าจะมีทางลงทาง
ฮะ มีทางลงเหรอ
คิดว่ามีทางลงอีกทาง
มีเหรอ
ไม่รู้
มากัน3คันนะครับเราอยู่คันกลาง แล้วก็น้องเจมส์อยู่คันสุดท้าย เจมส์ยังไม่มานะครับ วันนี้เรา วันนี้เหรอ วันนี้คือวันอะไรวะ
20
วันที่10 เดือน 12 ปี 65เราจะไป หาดเกาะหวายใช่ไหมหาดอะไรนะ
หาดหวายแฉก
หาดหวายแฉกมั่วใช่ไหม จำเกาะมาอย่างเดียว
ดูเวียนหัวเพราะว่าลุกมือสั่น
อันนี้นะครับเราเกิดอาการสงสัยกันนิดหน่อยนะครับว่าจะตรงไปหรือจะเลี้ยวดี
เหมือนเราต้องตรงไปนะ
ทางไหนดีพี่
เราต้องตรงไป
ตรงไปใช่ไหม รอดูนะครับ
ผมว่าตรงไปนะพี่
ใช่ไหม ทางโหดอยู่นะ พอได้อยู่ นี่ครับ CRV ตัวแรงของเรา สายซิ่งครับสายซิ่ง ไปต่อครับ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว โอ้ <laughs> ใช่เหรอพี่ ใช่ใช่ ใช่มันจะมีน้ำไงเราต้องข้ามน้ำ แต่ว่าน้ำมันแห้งอะนะ
ใช่ไหม
ผมว่าใช่อยู่นะพี่ ใช่ที่เราเจอน้ำไง
เออใช่ใช่
ใช่ที่มันจะมีน้ำแห้งอะ นี่ครับมากัน3 คัน
ที่เรามีน้ำ
ใช่พี่ตรงนี้แหละ ไม่ใช่ทาง <laughs> หรือทางขาดนะ
มันเป็นรีสอร์ทก่อนถึงอ่ะ ถ้าไม่ผิดนะ
เรามาถึงหาดหวายแฉกแล้วนะครับโอ้โห ดูต้นหญ้าต้นไม้สวยงาม
รีบไปกางเต็นท์ก่อนไหม
อย่างกับยุคจูราสสิกพาร์คเลยครับเราเหมือนเข้ามาในป่าทึบ
รีบไปกางเต็นท์ก่อนไหมเดี๋ยวก็ปีน
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับเรามากัน3 คัน ถ้า3 คันทำไง เกาครับ3 คันก็เกา
เอซิมา
ใช่นี่ก็คือมุกนะครับที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ แล้วทำให้เราดังในวงการ มาแล้วนะครับเรามาถึงหาดหวายแฉกแล้ว นี่ครับเดินเรากำลังเล็งสถานที่อยู่ โฟฟิน ถ่ายรูปหน่อย <laughs> ถ่ายรูปหน่อยเลย ถ่ายคลิปนะพี่ ยิ้มหวานหน่อยครับกำลังเพิ่งตื่น บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีที่มีคนตกปลาหมึกได้ปลาหมึกด้วยนะ
ตรงไหนที่มันเนี่ยตรงได้แนวนี้เลยเหรอ
แถวนี้ได้หมดที่ตอนนี้เรากำลังหาทำเลกางเต็นท์กันอยู่นะครับ ก็ได้ที่กลางละ ทำเลใครทำเลมัน นี่ครับ ผมก็กำลังลง เมื่อกี้เก็บไปผิดทัน ถ้าไปเมื่อกี้จบเลยนะพี่นพ <laughs> มืดแน่เลย
จมอยู่ตรงนั้นแหละเห็นหัวมันปักอย่างเงี้ย น่าจะถอยละน่าจะไปตรงนั้นกันจริงนะ
ใช่
ใครจะมาลาก
ใช่ครับ ไปเดี๋ยวผมกางเต็นท์ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาชมกันต่อนี่เช้าแล้วนะครับผมก็มา ให้ดูบรรยากาศยามเช้าของพวกเรา อันนี้เต็นท์ผมเองครับผม ก็บรรยากาศชิลๆนะ ห้องน้ำอันนี้แม่ครัว นก โฟเฟนถ่ายคลิปหน่อย
กุ๊กไม่มีไอ้นี่
ไอ้ไหนอะโชว์เลยดิ
แก๊สกระป๋องไง
โอ้โห แม่ครัวลืมแก๊สนะครับ ตอนนี้
ต้องกลับมาหม้อเดิม ตอนแรกว่าจะทำถุง
นี่ครับเช้าเช้า ชาลี ชาลี ครับบรรยากาศ ดีพอโต้ไม่เอาเรือไปเล่นน่ะ นี่ไง โอเคครับ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศเช้าๆกันนะครับ มาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ล้างจานอยู่นะครับ นกทำไร ล้างจานนะครับ ดูนี่ครับ บรรยากาศดีมาก เห็นไหมครับ
เอาไปพายไหน
ฮะพายพี่นพโฟฟิน ยิ้มหน่อย <laughs> บรรยากาศสุดแสน
มาแล้วแล้วมาแกะ
ไหว นี่ พาดูเดินเต็นท์นั่น พาดูบ้านพักแต่ละหลัง อันนี้เป็นชาลีครับผม
หมวยปากอะไรวะหมวยไม่เชื่อมั่นในพ่อเลยเหรอ
มีบ้าน นี่ของพี่เขานะครับ ให้ดู ก็ น้ำทะเลใสนะครับ เช้าๆเขาก็ไปตกหมึกกัน วันนี้ก็จบทริปแล้วนะครับผม พอดี ผมมากัน3คัน มาซื้ออาหารทะเลนะครับผม ก็เป็นบุญชูอะไรตรงนี้ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะครับ เราก็จะมาซื้อของฝากเจ๊นกครับผม จบทริปละ